สวดมนต์ถวายพรพระ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตติเมสรณังอัญญัง พุทธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพปดา นัตติเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพปดา นัตติเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพปดา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายสาปปานินาง ปุเรตวะปารมิสัมมาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัตวา มหาการุณิโกนาโถ หิตายสาปปานินาง ปุเรตวะปารมิสัมมาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัตวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายสาปปานินาง ปุเรตวะปารมิสัมมาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวัชเชนะมาหนตุสัพพุปัตวาสัมพุทเทอัตเวสัญจาดาวาดาสัญจาตาตะเก ปัญจสัตตาตาสาเนนามาเมสิรสาหัง เตสังธัมมาจะสังกัญจาอาจาเรนะนามามิหัง นัมมการานุปาเวนะหันตวาสัพเพปะเว อเนกานตรายาเป เวนัสสันตัวเสตโต สัมบุตเตปัญจปัญญาสัญจาจตุวิสัตติตาตะเก ดาสสตาตาสาเน นามาเมจิรสาหังเตสังธัมมาจะสังกัญจาอาจาเรนะนามามิหังนัมมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพปะเว อเนกานตรายาเป เวนัสสันโตอเตตโต สัมบุตเตนะวุตตรสเต อัตตจัตตาริสาสาตะเก วิสัตติสัตตาสาสาเนนามามิตรสาหังเตสังธัมมาจะสังกัญจาอาจาเรนะนามามิหังนัมมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพปะเว อเนกานตรายาเป วินัสสันตุเส สาโตนะโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหติโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตเสวเตนิทา นะโมมหาสังฆัสสะเป วิสุทธาติระดิติโน นะโมโอมัตตยารัตสะรัตนัตยสสะตุกัง นะโมโอมักกติตัสสะตัสสะวัตถุตยสเป นะโมการัปปภาเวนะวิกัจฉันตุปัตวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพดานะโมการาจเตเชนะวิติเมโห เม เตจวาอเสวนาจะบาลานังปันดิตานันจะเสวนา ปุจจาจะปุจนิยานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเดสวะโสจาปุเบจักตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิติจาเอตัมมังคารมุตตมังบาหุสัจจาจติปัญจาวินโยจาตุจิกิโต ตาจยาวาจาเอตัมมังกรมุตตมัง มาตาปิโตอุปัฏฐานังพุทธดารัสสังโหอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังกรมุตตมัง ทานัจจธัมมจริยาจายตกานันจะสังโห อนวัชชานิกัมมาเนเอตัมมังกรมุตตมัง อารัติวรติปปามัจจปันนะจะจันสโม อัปปมัตโดจะตัมเมโต เอตัมมังกรมุตตมังกาลโวจานิวัตโตจาสันตุติจักตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังกรมุตตมังขันติจาโสวัจจสตาสัมมานานันจตสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังกรมุตตมังตาโปจาพรหมจริยัญจาอริยสัจจานดัสนังนิพพานาจาชิกิริยาจาเอตัมมังกรมุตตมังพุทธัสสะโลกตัมเมหิจิตตังยตนะกัมปติ อาโตกังอุเรชังเขมังเอตัมมังกรมุตตมังเอตาดิสานิกตวานาสัพพตัมมปราจิตา สัพพตาโสติงกัจฉันเต ตันเตสังมังกรมุตตมันเตยังกินชีวิตังอิทวังหุรังวา สักเขตุวายังรัตนังปณิตังนาโนสัมมังอติตตากเทนาอิดัมปิบุเตรัตนังปณิตัง เตนะสัจเจนะสุวัตเตโหตุ ขยังวีราคังอมตังปณิตังยาดาสกาสกยมุนีสมัยโต นาเตนะธัมเมนะสมาธิกินเจ อิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมบุตตเจโตปริวันเยสุเจงสมาธิมานัตตริกัญญามโห สมาธินาเตนะสมโนวิจติ อิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง สัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุกละอัตตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุกานิหนเต เตดักขิเนยสุกตัสสะสาวกาเอเตสุดินนานิมปลานิ อิดัมปิสังเกรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหโต เยสุปยุตตามนาสาดันเหนะนิกามิโนโกตมัสสะนามิ เตปฏิปตามาตังวิกายหาลัทธามุตานิบุติปุญจมนา อิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหโต เจนังปุรานังนาวังนติสัมภวังวิรัตจิตายติเกปวัสมิงเตขีนาปิจาเวรุณิชันดานิบันติเจรายตายัมปฏิป อิดาปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยปริมาณังอุตังอโตจติริยัญจาอสัมปตังอเวลังสัมปตังติตัญจรังนิเสนโนวาสยานโนวายาวัตตสวิกตามิทอ เอตังสติงอติทยาพระมเมตังวิหารังอิตามโอ ติติญญานุปกัมมาสิลาวาดสเนนะสัมปันโน กาเมสุนิยะเกทังนายิจตุกัปปะเสยังปุณเรติติอัปมาโนบุตโธ อัปมาโนธัมโม อัปมาโนสังโฆ ปมาณวัตตานิตริงสปาเน อาหิเวติกาตตปะดิวนานาปิสรปุมุติกากตเมระกากตเมปริตาปฏิกรรมันตุปุตาเน โสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ตาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโด อนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังบุตโธภะคะวะเตสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติดังจัตตาริปุริสายุกะนิอัตตปุริสปุกลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยดักขิเนยโยอัญจริกรณิโย ปุญญเกตังโลกัสสาติ บาหุงสหัสสมปินิมิตสาวุทันตัง สัจเสนมาลัง ดานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินดอ ตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลากัง มาลาติเลกมปิโยจิตตาปลัตติงโคลามปนาลวกมากมทาตยขัง ขันติสุดันตวิธินาจิตวามุนินดอ ตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลากังนาลากิลิงกัจจวลาอติมัตตภูตังดาวักกิจักกรรมสนิวัตุทารุณันตัง เมตตามบุเสกวิธินาจิตวะมุนินดอ ตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลากา อุคิตขกรรมติหัตตจุทารุณันตัง จันทปตังกุลิมาลวันตัง อิทธิปิตังกัตมโนจิตวะมุนินดอ ตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลากังกัตตวานกาตมุทลังอิวกัปปินิยา จินจายตุตวจนังสนกายมัชเช สันเตนะโสมวิจินาจิตวามุนินดอ ตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลากังสัจจังวิหายมติสาจกวะทะเกตุงวาตาปิโรปิตมนาอติอันตปุตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวะมุนินดอ ตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลากัง นันโดปนันตปุจกังวิบุทังมหิทิงปุตเตนะเทระปุจเกนะตมะปยันโต อิทูปเดสวิตินาจิตวามุนินดอ ตันเตสสะปวัตุเตจยมังกลกังดุกหาติติปุจเกนะสุทัตหาทังพรหมังวิโชติจุติเมติปกาปิตานัง ญาณากเดนวิธินาจิตวามุนินดอตันเตสสะปวัตุเตจยมังกลกังเอตาปิบุตตชยมังกลอัตตกาถา โยวาจโนดินาดิเนสรเตมตันเด มิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานเน โมขังสุขังอติกามยังนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโท หิตายาสาปปานินาง ปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยามโมเลสักกยานังนันนิวัตโน เอวังตาวังวิจโยโหเยสยสุสยมังคะเรอปาราจิตปัลลังเกทิเสปตาวิภกเร อภิเสเกสาปบุตตานังอัคคปโตปโมดเต สุนักตังสุมังกัลลังสุปปะตังสุติตังสุกันโนสุโมตโตจาสุยทังพระมจาริโต ปัจจกินังกายกัมมังวาจากัมมังปดักกินังปัจจกินังมโนกัมมังปณิติเตปดักกินา นิกัตตวะนรพันตเท ปาดากิเนสัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโต สัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตวังภวะ สัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพโรโควินัสโต มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนทิริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลังกาเลตตันติจปัญญาวาดัญโยวิตมัจจรา กาเลนาดินังอริเยโตอุสุปุเตสุตาติโต วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติดักินาเยตัตตะอนุโมทันเตเวยาวัจจังกรติวานาเตนาดากินาโอนาเตปิปุญญาสปกิโน ตัสมาจเดอปฏิวานาจิตโตยัตถาดินังมาปรังปุญญานิปรโลกตมิงปฏิทาหนเต ปานินันเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมมเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมมเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมมเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโส ทีภวันตุเต